นะครับวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ศิษย์นายหยานะครับ สูตรมะนาว เขาบอกว่าสาขาหนองปิงศิษย์นายหยา ร้านอร่อยชื่อดังของกำแพงเพชรอีกร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ดูหน้าร้านกันก่อนครับ โอ้มีไก่มีหมูกรอบด้วยนะครับ น่ากินมาก อุ๊ย มีกุ้งทอดด้วย ตีนไก่ด้วย โอ้ดูเมนูก่อนครับมีข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบด้วย ทอดมาแล้ว แล้วก็ขาไก่ แล้วนี่ครับเมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือไก่นั่นเองนี่ข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่ อันนี้ก็คือ ข้าวมันไก่นะครับเดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวไก่นิดนึงนะครับสั่งไปแล้ว อาหารชื่อดังของที่นี่นะครับ มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวไก่กับ บะหมี่หมูกรอบของผม อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ นี่ เตี๋ยวไก่ติดในหยาขออนุญาตครับ เขาไม่ได้ใส่ไก่อย่างเดียวนะครับเขาใส่ เครื่องในมาด้วยนะครับ เตี๋ยวไก่ร้านนี้
ไม่แล้วแต่สั่ง ว่าไก่ล้วนหรือเครื่องใน
อ๋อนี่ใส่สั่งเครื่องในเอ้ยเครื่องในมาด้วย อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่บวกเครื่องในสามสิบห้าบาท อันนี้บะหมี่หมูกรอบ ต้มยำนะครับ เส้นบะหมี่ของร้านนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ศิษย์นายหยาแต่อันนี้ผมสั่งบะหมี่มา นี่หมูกรอบ โอเค ทีนี้เราไปดู รวมๆนะครับว่ามื้อนี้เราสั่งอะไรกินกันบ้างนะครับ ก็มีทั้งข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ บะหมี่หมูกรอบนะครับ
กุ้งทอด
กุ้งทอด
ขาไก่
ขาไก่ แล้วก็บะหมี่ไก่นะครับชื่อดังของร้านนี้นะครับ เขาเรียกหมี่ไก่ ใส่เครื่องในนะครับชามนี้ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเป็นหมี่นะโอ้โห ไหนไหนขอดูเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่นะครับเขาบอกของดีร้านนี้ ไก่นะครับ
น่าใจมาก
ที่ลองชิมน้ำซุปของเขาไปแล้วนะครับ ลองชิมดูปรากฏว่าอร่อยมากนะ ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ น้ำต้มยำนี่คือแบบ มาครบเครื่องอร่อยแล้วอะ อร่อยเลย ใครสั่งลองชิมดูก่อนนะครับ แล้วค่อยปรุง เพราะว่าแค่น้ำซุปก็อร่อยแล้วนะ
นี่ก็อร่อย น้ำจิ้มอร่อยดี
น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็อร่อยใช่ไหมครับ น้ำซุปอันนั้นก็อร่อย